สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 6 มกราคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอนุชาชีวิตโสพล นายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ 73 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 10 คน และสมัยที่ 74 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 13 คน ที่ยังไม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตร เนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตร และผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมาย แห่งเนติบัณฑิตยสภา สมัยที่ 75 ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 583 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตร โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
เนติบัณฑิตไทยนั้น เป็นผู้ที่จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญ ในการดำรงความมั่นคงของกระบวนการยุติธรรม ในประเทศ จึงเป็นทั้งที่พึ่งและที่หวัง ของประชาชนผู้ยึดมั่นในความยุติธรรมมาโดยตลอด เนติบัณฑิตทุกคน ควรจะได้ภูมิใจในข้อนี้ และถือเป็นหน้าที่ เป็นเกียรติศักดิ์ ในอันที่จะผดุงรักษา ความยุติธรรม ด้วยหลักวิชาการ อันหนักแน่น หลักกฎหมายอันสมเหตุสมผล และหลักศีลธรรม อันเที่ยงตรง กล่าวคือ ไม่ว่าจะพิจารณาวินิจฉัยเรื่องใดก็ตาม ต้องมีหลักวิชา เป็นพื้นฐานรับรอง มีหลักกฎหมายเป็นเครื่องมือ ซึ่งต้องใช้ถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ ทั้งมีหลักศีลธรรมคอยกำกับประคับประคองอยู่เสมอ ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะประกอบวิชาชีพทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ได้เต็มที่ และสามารถเป็นหลักอันมั่นคง ในการสร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรมในแผ่นดินได้อย่างเที่ยงแท้
เวลา 18:49 นาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจูวาล บือนาดูดือโอลิเวรามาตินไวสไตน์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 18:57 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวอิเซลการินาเชนชันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 19:03 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไซยิดเรซาโนบักตีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางนายิสโนบักตีภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:16 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาประธานคณะกรรมการบริษัทไอริส 2005 จำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากความร่วมมือระหว่างแบรนด์สิริวัณณวรีกับวาโก้ ในการจัดทำโครงการ Princess Collection เพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิกาญจนบารมีพร้อมกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย Balancing Bra เพื่อพระราชทานแก่ผู้ผ่านการผ่าตัดมะเร็งเต้านมทั่วประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสมนึกทองมาศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพุทธศักราช 2542 วันนี้เวลา 18:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานเพลิงศพนายสมนึกทองมาซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากติดเชื้อในปอดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 สิริอายุ 85 ปี นายสมนึกทองมาหรือครูชลธีทานทองเป็นบุตรของนายผันและนางส้มเกลี้ยงทองมาเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2480 ที่จังหวัดชลบุรีนับตั้งแต่วัยเยาว์มีความสนใจในภาษาไทยบทกลอนและบทเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างมาก หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประชาสงเคราะห์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีจึงเพียรพยายามเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งโดยการสนับสนุนจากครูสำเนียงม่วงทองและได้นำประสบการณ์ความรู้ความสามารถในการเขียนโคลงฉันกาบกลอนมาใช้ในการประพันธ์เพลงจนมีจุดเด่นด้านการส่งเสริมคุณค่าวิถีชีวิตไทยมีความไพเราะมีการใช้ฉันทลักษณ์หลายรูปแบบทั้งคำร้องและทำนองเพลงที่แต่งขึ้นเอง อีกทั้งยังเป็นผู้สร้างศิลปินลูกทุ่งอาทิสายันสัญญายอดรักสลักใจเสกศักดิ์ผู้กันทองและสุนารีราชสีมา ด้านผลงานประพันธ์เพลงอาทิเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยเพลงหนาวใจชายแดนเพลงพบรักนครพนมและเพลงจงทำดี ซึ่งในปี 2525 ได้รับพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากการประพันธ์เพลงอีสาวทรานซิสเตอร์ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำมากถึง 3 รางวัล รวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมายซึ่งตลอดชีวิตมีผลงานการประพันธ์เพลงมากกว่า 2,000 เพลง ครูชลธีทานทองได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่งประจำปี 2542 ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2024 ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเฮงสวีเคสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประสานงานนโยบายเศรษฐกิจสาธารณรัฐสิงคโปร์และนายลอเรนซ์ วองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตียวชีเฮนรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกระยาหารกลางวัน นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิสถาบัน Republic Polytechnic มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์และพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชีย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 409 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2567 เวลา 16:35 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 404 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 เวลา 13:45 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 5 มกราคม พุทธศักราช 2567 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายณภัทรเรืองชัยศิวเวชและนางสาวอรนลินลีลาบุรณธนกูลเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก ทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบระบบพลังงานแสงอาทิตย์แก่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบระบบพลังงานแสงอาทิตย์แก่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อให้โรงเรียนมีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอและเพิ่มความสะดวกในด้านต่างๆโดยเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 348 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขากะเหรี่ยงกะรางตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารและยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และในปี 2551 กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานสนับสนุนโครงการจัดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับโรงเรียนชนบทซึ่งการใช้งานกว่า 14 ปีไม่สามารถเก็บไฟฟ้าเข้าสู่ระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จึงได้สนับสนุนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 25 กิโลวัตต์ รวม 52 แผง พร้อมระบบอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ขนาด 90 กิโลวัตต์ รองรับการใช้งานภายในโรงเรียน ซึ่งจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 36,250 หน่วยต่อปี ทดแทนการผลิตไฟฟ้าด้วยเครื่องยนต์ดีเซลของบ้านห้วยไคร้ ลดการใช้น้ำมันและประหยัดค่าเชื้อเพลิง 550,000 บาทต่อปี และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ปีละ 50 ตัน ซึ่งสามารถควบคุมระบบผ่านแอปพลิเคชันและอบรมการใช้งานให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จากนั้นองคมนตรีและคณะเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อาทิโรงผลิตปุ๋ยอารมณ์ดี กิจกรรมเลี้ยงปลาทับทิม เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู การผลิตถ่าน และได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันที่ 8 มกราคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ